สบายดีสบายดีติดตามติดตามรับชมตอนนี้บริษัทศรีไพ่บึงรถรถก็อยู่บ้านนอกเป็นอ่ะแต่เมืองปากซันไปหารถก้าประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรเจ็ดสิบกิโลเมตรประมาณนี้แหละเดี๋ยวสิพาทุกคนไปบึงอยู่คนเลยตามเส้นทางมันจะยากเลยบริษัทไปด้วกันเพราะว่ารถมันอยู่บ้านนอกนะขึ้นเบึงรถมือสองเป็นอ่ะไหมรถบรรทุกอยู่บ้านนอกบ้านนานี่แหละเดี๋ยวดี คีว <sentido. S 2> ีโก้รถนะตอนนี <res> <ki> ้ก็เอาไปดรถนแล้วคีีโก้ไปไปปนสีสัดงไกล สบานเมืองกสันนี่นะรากายปั้มปอตนอออกมาเนาะตาตหน้าปั้มเนี่ย็มนามาแมาสั่นแย่งกันนะนแย่ไปแดงเลยเนาะน่าจะแงเลไปมเล่สุดคอร่อยขอมารสชาว่าโลดลงตั้อยู่หลงตาโอ้ย่ายมาเนาะเลยเนาะตวเชือกหัวพันวัดแต่ัพัน ะวัดอันปฏิญ์จ้าัตอวัดเชควางอ่ะอจาเน็ตตังไกลนานะทางรอเหนรอดเชควางเลยัวปเน็ตเนาะไปเชควางหอพันห่อพันเบียดเลยอ่าางสั่งก้อนที่เสราเฮ็ดมันต้นดิบขายข่นต้นดิบนะ พง,งานนี้ิน,นี้พงงานนี่เจานายเขหอเราโงงานมันยู่เรื่องมันเอีเออโรงงานมาเ,เปาเรงง่งมันตัวน,น,นะทิน,นี้สองสามงวดใต้งวดหนึ่งสองสามงวดใต้งวดหนึ่งสินะเอาเราซื้อได้มาขายเอาคงเอาได้มาขายน้อยกว่ตายห้ากว นี any, ่ี่งยังมีหรงายังยังมีอยู่มีอยู่ลงโพไปอีกพินืองไบบนี้โอ yeah. so hmm. ้เถอโพนี่บางแล้วตะกี้นี่อมันที่นี่ใี่ว่าแม่เพนละูงมัอยู่แถ่นี้ครคือหอดซาแท้คือหองซาเลยคือมาซาจะคอยไปแล้วู โผล่ชันชันเคยโผล่ทัางมาเคยไปบอดอันอันน่ะทันฟอกทันโผจังเครออืกทางคงทันเนาะ บุมีที่พูดในบ้านมบุมีบุมีบุมีคมรันอรค่อยแก้อนมาลงมพี่ก็แก้ขึ้นพูลงพูนี้ก็โันล่สันสั้นแต่ว่าตัวอยู่ใกล้ี่งควาันมิถัออกมาคุณนี่ะนี่คุณ ตอนียู่ที่บ้านเขาบ่ซื้อบ่บเซ็นไเขาบ่ซื้อเขาไปเฮ็ดนะมีกมีกุญแจกนมุเขาซื้ออยู่รอบเลเราเหวอาหารเนี่ยหมดซพนี่บองงานอาหารมาซื้อท่านี้ทงเบียดทัง้ยเสียเปียกไปกับไปขายรถฟอร์ดเรนเจอร์มาซื้อรถส้นทางโ่งแสงร่ เติมเงินซื้อเสียเปียกบนเดาะเมื่อกี้ก็เอารถฟอดเกี่ยวขอาไปไหนขับคักงนีรถฟอดอแล้วมานะโอลเลนเจอร์เป็นไม้แท็กโฟวินจาก3.2ขับคั่งเอาไปขายแดกซะถห้าเวียดนึงตัวเลยนะเวียดอยู่บ้านนั่นแหละตัวออเออ น้องจะเอาลุนหนนะไอชื่ออะหน้องเดินหัวในทางก็งถามคุณครับคนดีคนแท่คนว้าคนโคไปโค้งชาโค้งขวาทามพี่จะโค้งานักกได้เาะนกเออหับทาน้องโคแต่โค้งใายกับค้ขวาโค้งส่โค้งขวาสองโค้งสองโค้งนั่น เราตง่ด้มกินอเคจะโค้งสองโค้งตุบเ,เลยโค้งบองทรกขโค้งขวา มีไหมตัวนึงเบียดส่งมนือค่อยไปซอกซื้อให้นะ่ะมันในมันลายแนละ้วมันมินนะมินคือขี้นี่นะมันเบียดมาเอินไมปมินขี้ค่อยแล้วไปส่งมาใช้จ้าถามบางลูกค้าว่าจืค่อยไปส่งรถเชนโอลเขาขับไปก็ได้เนาะออกมาพีรอไอ้คนผู้นี่เนาะเนาะเสียทางามา พนภูนี่เราพวกเจ้าขับไปก็ได้เนาะนภูสองภูนี่เนาะจังงานเลแหละเจอเขาออกมาส่งคนภูนี่แล้ก็พวกเจ้าก็ขับไปยามง่าตัวนี้มากเลยนกนกบาบอะรองี้ือปดแขาเนาะกลปิดัระเรป็นยุบ้านเรอยู่รหน่อยยง มาให้พูกสกังเดินโครงการนั่นเลยวันสองที่นายมิโยขุดลมไปนั่งกองตกเอียงลูกหัวลูกดำมาจากให้สองโคกโคกเลยางเดินโครงการเลยโคงสายโคงกว่าเงื่อนสองคงมืดเลยลงไปนี่จริงๆเลยก็บอนบาลเลยก็บเขาเลยกัโคงคือการนี้อันเข้าไปยังไงทางแดง ขึ้นภูลงภูขึ้นภูลงูแล้วตลร้อีที่กอนนรถตอยงเหียนี่หตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยข่อยว่าไปพุ่งไปขึ้นมาได้ตรงนี้เลยทางมาทางมาซิงแนน ไปเออต่อรถถ่ายรถซิ่งมารเลเนี่ลงนี่เลยไปคนเองงงคนมาได้นี่ทะลคายบาะเดี๋ยวบัวบ้าคอยมวยข้ว่ามวยมาคอยสิได้รถอยมานคอยอ้นเขามาประจ้เลยความือไม่ได้จอนหือเซียวขึ้นเรากโพวกอยู่เนมาอารถมาส่งไปมันมีมีฮินดี้ซีฮะบอนไปนี่โดนกองมาเลย ปล่อยเลยนี่นี่คือป่าปาน้ำหัวอยู่เนาะอ่านประมาณอ่ะโอ้ไม่ทำเว้นไม่ได้เหรอวิเวทลงไปนี่นะลงลงเขาเนี่มันเถื่อเอิ๊กไปนิดต้มเลยแบบนั้นแต่พื้นมันเป็นพื้นแข็งละหลุดักรจะกินีู่่ค่อยไปนะของข้างมาไม่ลงนี่เลยไปเลยโอ้ เจะว่าจะเอารถภูมีโพมามันก็ยังยากอยู่ก็จะเบิ <serves> ่งโอ้บูมีโพอยู่แล้วอยู่อยู่บวกนิดนี้ยูก็ยูได้อีก่ี่นี่แหละโอ้โห้้้ก้สุปอยโอนี่เขเว้นเลยเด่นนี่หลงมันนี่ขาอยู่นี่ขาอยู่นี่ขาุึง วันนี้ผมเรียนมาทางนี้ไปอ๋อเรียนกับทีคือเก้านะจังนล็กก็เป็นแป๊บเบื้องนั่นแหละเนาะนี่โอ้ไปไะไรแล้วเออบอกนี่นะก็ที่เป็นแบบนั้นข่อยหวานดนไปโดนไป้วมันลงตั้องเดียวนี่เรียนบอกเมื่อไหร่บัดนี่มีนะเป็นวันนี้เป็นะไรใครนะอีกสขนาดแดดแต่หนอคันยามฝนเพ่งกระติกกันเลยมือเดนฝนต้มให้หมูเบ้าเลยว้าเลยถือว่ามีแต่ทางรถชิงเนาะไปได้หัแล้ววันนี้ นี่ลบรีขบุรเยขุนเทเลยทไปคุ่รถคนหนรถคันสีขาวนะรถตามข้าวสินหไก่บาดยังยัเลยไปบ่อคุ้มนึงเออนี่เมืองบริคันบ้านบอคุ้มบ่อคุ้มนึ่ง ครั้งแรกในชีวิตเลยเพี่น้องที่มาบ้านนี่นะนไปเป็นนี่นถอดรถคันนี้นลยหอดรถดรียบร้อยนะี่นี่คือหอดรถเรียบร้อยเลย แต่นี่หาทางดำ้ำเอามาทางด้ำกินนี่กับประมาณอ่า40กิโลเมตรฮอดบาทนี่นะแต่ว่าเขา,าลืมมาเลยวบานเดยไปกินอีกอ่านเลยไปเดือดไม่มีสัญญาณเนาะอยู่นเออาน,นาะสัญญาณทุกคนมีทุกคนเพราะว่ามันเป็นบาทสองเหรียญเลย เอาสิเบืงละเอียดก่อนก่อนที่ซื้อกัรรถมือช่องคือบอเลยเชียวมาแล้วะเชียวมาแล้วบอมันมาหคอยยรถนี่ดูมันจะเชี่ยมาเลยดเยบอี่นีรถขางในนะขึ้นบิงกรถขึ้นบิงก แต่ว่าราคาคือที่ที่ไอายบอกว่าร้อยสี่สิบหนะ้าล้านกีบนะราคานี่คือทางในงนี่แหละอ้ยี่สิริเป็นบอเป็นเรื่องงามเ้ยนะอันนี้นไม่จะเบิงเลยผมมือมมนไม่ยังอันนี้ขี่อันเออนีขน่ขปะนี่น โอ้แถวบ้านนี้มีขิงลายทุกคนนี่มีแต่ขิงมื่อนานเนะแถวบ้านข่อยอยู่เมืองนองไกไันจะมีลายเลยก็ขับขึ้น้างรถก่อนรถเก่าสใาลยแ่วบารถนี้แล้วสิ ตอปีแั้ครับปีสองพันปันสิบแปดกอพ่เาเยจะเ้งละกำลังกวดรถม,มันเกา่าขนาไหนาั้ครั้งแรกในะชีวิตเลยทุกคนที่มาบ้านนี่นะ ออมบาดแมนมีแต่ภูเขาเป็นภูเขาไปเลยแต่บ้านอยากจะเินอยู่เลยโตเล็กหน่อยหาแต่ปลาด้ยหาสอกหากินแถวป่าปทุกคนตอนนี้เวลากบซามโมเพิ่นก,บ,กบมาทำแต่ปลาดุดย เป็สัตว์เกย์ลอยไปว่าเป็นครับออกออกนอกสถานที่นะก่อนเป็นแกยบ้านเธอนี้บริษัทบอกเข้าใจภาษาภาษาบรรดาลทุกคนเราสู้ตันนี้ยนะภาษาบรรดางมาที่นีกันงงเลยตอนภาษาโอ้ไก่กระปอยปอยแบบ เงินไถ่เงินลานนะกระป่อยมันมีกานเงินมันมันมีตระนากอ้อมกานเงินนะนี่เคยทิ้งานมาหนักการพากดรถงานหนึ่งงามเนี่ยอ๋อทางถึงคือจะไม่ลงเงียนเป็นคนทางทึงนะคือจะไม่ลงเงียนแหละอ๋อคนเกสมมาอีกทุกคนคนจะตกได้ คันฟุตุกแให้งนี่แล้วเลยเขาจะขึ้นไปเมืองปากซันขึ้นไปทาง,ทางดํานี่นะเส้นทางขึ้นที่เห็นมากมากินีนี่แหละคิดคมขึ้นภูลองเฮลเส้นทางกันเนีแต่ว่าใครแต่รถมีโฟมมานำแต่และบาทมันมีตะนางออกมันเลยทุกคนเดนะีกหน่อยไปเลน สบายดีสบายดีมันจะอยู่ภาษาหรือบอก่พี่น้องแต่ว่าที่นี่มันกะอยู่บ้านสองลีกกันแต่บ้านานอกมันจะประยาเข้าใจภาษาเราลุมไป่าได้นะให้ดูกันนะตัวมาบ้านนี้แคมบ้านรือว่าอ้อบ้านคือที่เห็นแหละมีแต่ภูเขาสู่วันบอหงเฮียนก็คือที่เห็นทุกคน ออกไปไปไ็เชี่ยวงเงียนนะตอนนั้นดูชูเงินเลยครั้งแรกในชีวิตที่มาบ้านนี่นะมันก็แตกต่างหลายอยา่างแถวบ้านบ้านบาได้กับยิงห้องมันจะแตกต่าง,งวันนี้จะพกรถจะกับผมก่อน ตรนกนเพื่อนกับไมแจ้งคนไดลยครับแน่เย็กหน่อยไับสบายดีสบายดีสบายดีดูคุยจะบอกระสายมหกราาวเต้าลยทุกคนขยกขึ้นลมทำให้มันร้อนละยกดำเป่าน่ะมันร้อนมัน้น ตอนนี้คนปุ๊บมาแล้วคนมาแล้วทุกคนแต่ของรถเปนี้งไน้ำใสน้่ใสโอ้กรจา เล็กน้อยเ,าา deh, เขาะเจะมาโฮมไลน์ได้เราเขาจะมาบึงจองจีลองครับรน้ารมาทางหลั้บ ลองยกดานเลยจะว่าให้สุขภาพรถไม่โอเคอยู่ทนตงไม่ราคาก็คือติดบ่เลิปเราเวอรกินีเรวาลอยซีจาราี นรงลดกับราคาราคาลดจว่าอกรถไเกียมสิเกิเมือ่อเนกน่าไม่ได้ชิ้นชอเงิ้เมือ่อตอนนี้ก็เก็บสิเมื่อแล้วทุกคนการลงรถไม่แต่ที่นี้ทุคกคนปฏิกีริาเมื่อครับพคกําำลังชิมาอยู่ ทางเงินมื่นบมากอยันขึ้นโมไดดกเป็นบมครูดอแต่มาเนะไปเาะเจอกนทพงเลยเจอกันอยู่ฝากอาหารากอะไรลงมาน่อนบนเขาเคลือนใหม่ก็เขียนเงียบกัเขาอัดอีกเคลื่อนซอไฟบได้อ้แล้วโอ้ไม่ยอมนีนะอ้มันดนเมืองแต่แต่นี่ขึ้นไปบนนั้นางนี้เขาก็ไม่ปเขาขาสามคนคแต่นะ จัวิดเราซูมมาเลยเนาะแกงนี่เชียควงเชียงควงโอ้ลายกันแล้วเนาะเห็นครับแค่นี้แหละผานนี่เพราะว่ากยายลงมานี่การทานบางเป่าตาย่ดยการชิบหายโอเคพวกเขาไฮเฮ็ดชวดแคมปูได้ะนรับมัตถุชีบอยู่แพว อันี้ยังใครจะไปแถวเูบูนปุยทัวรามิอไปเนาะัแบบอะไรพนนเดนได้นานี้เล้ว่จยออ๋อู่มันเป็นมันเป็นอตลรมาบูหรว่าเขาเจาะเอาปะเป็นอะไรมาเป็นี่ยขไเทำบกเย็นเขาไป้นมาอ้เข้าไปิงตาเย็นคับเน่ยเย็นเขาไปเลยทํำกกว้างนั้นเขาใต่ไฟใส่ออ้นมาตะมอญเนี่หรอ ทางดำลับไปนี่การผ่านการเมืองรถตอนนี้บริษกทหอดที่ฝากเรียบร้อยทุกคนเส้นทางก็ไกลเติบประมาณ70กิโลเมตรแต่เมืองปากสันหาเมืองบริคันเมืองบานบอนลืมเลย บ้านมมกับกล้เติบถือคือทุกคนเห็นแหล่งเส้นทางกับมีการชิงท้าทายกับขี้ดมน่แต่ว่าใครดอกฝนมาตกแตกว่าฝนตกนี่คือจะได้นอนกลางทางทุกคนแต่รถกับเที่ยบินเที่ยเก็บไม่แต่เมื่ออื่นทางจะของรถบัญชีครับมาส่งหอดอ่าเมืองปากซันเมือ,ออื่นนะแต่ว่ามันนี่รถกันยังอยู่บ้านเขาแต่ว่า คือสิถือกันแล้วเรื่องละครราคาคือทีอ่เอาลอยไปล้านลอยสีย่จีบประมาณนี้แหละทางอไอน้คนบอกมีแต่คลิปนี้กับขอจบเพลงที่นี่ไปก่อนบริจาคสายอันดับหนึ่งเลยทุกคนตัวกายเนีย้ยมดต้ตนตัวไปบึง้งเมื่อยกับคำนี้กับขอจบเพลงที่นี่ไปก่อนอ่ามีแต่ถ้าติดตามของชมคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอกอออล่กกาควคำว่าสบายดี